สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิชชาพร จรเทศ ชื่อเล่นชื่อว่าหงค่ะ แต่ว่าคนส่วนมากเนี่ยชอบเรียกว่าหงหยก หรือไม่ก็หงแดงค่ะ หนูรหัส หกสี่หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่สอง นะคะ เป็นนักศึกษาคณะสัตวแพทยศาสตร์ชั้นปีที่สองค่ะ เหตุผลที่หนูมาเรียนคณะนี้นะคะ เพราะว่าหนูเคยมีหมาอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่าหลงค่ะ มันป่วยแล้วไม่ได้พาไปรักษา สุดท้ายมันก็ตายค่ะ ก็เลยกลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้หนูเนี่ยอยากจะรักษาสัตว์ต่างๆให้หายป่วย บวกกับความชอบที่แบบอยู่กับสัตว์แล้วรู้สึกสบายใจค่ะ งานอดิเรกของหนูคือการฟังเพลง เขียนไดอารี่ แล้วก็เขียน plan ประจำวันนะคะ ปกติแล้วหนูไม่ค่อยชอบเขียนอะไรแบบนี้เท่าไหร่ค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นคนที่จัดการเวลาในชีวิตได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยต้องเริ่มเขียนแล้วค่ะ แล้วก็การเขียนไดอารี่เนี่ยมันเหมือนเป็นการให้กำลังใจตัวเองนะคะว่าแบบเออวันนี้ได้ทำอะไรบ้าง มีอะไรที่ประทับใจไหมแบบนี้ค่ะ กีฬาที่หนูชื่นชอบนะคะก็จะเป็นแบดมินตันค่ะ เพิ่งมาเริ่มเล่นจริงจังตอนขึ้นมหาลัยแล้วค่ะ เพราะว่าเพื่อนชวน เพื่อนส่วนมากที่คบทุกวันนี้ก็จะเป็นเพื่อนจากโรงเรียนเก่านะคะ มาจากโรงเรียนบุญญาวาสวิทยาลัยจังหวัดลำปางนะคะ เอ่อ มช.เนี่ยก็จะขึ้นชื่อได้เลยว่าเป็นบุญญาวาสหลังที่สองค่ะ ลักษณะนิสัยส่วนตัวตามที่หนูเข้าใจตัวเองนะคะ หนูเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายมากถึงมากที่สุดค่ะ เป็นคนที่อารมณ์ดีบ้างไม่ดีบ้าง ขี้หงุดหงิด ไม่ชอบรอ แบบว่าเวลานัดเพื่อนแล้วเพื่อนมาช้าเนี่ยก็จะหงุดหงิดแล้ว แล้วก็เป็นคนที่แสดงออกทางสีหน้าชัดเจนมากค่ะ เวลาหงุดหงิดเพื่อนก็จะรู้เลยว่าเออเนี่ยกำลังหงุดหงิดนะอะไรอย่างนี้ แต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นคนที่อารมณ์ดีค่ะ ตลก แล้วก็ชอบสร้างเสียงหัวเราะรอยยิ้มให้กับเพื่อนๆค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หนูอยากฝากถึงอาจารย์ว่า ขอเอนะคะอาจารย์ ขอบคุณค่ะ